และนี่ก็คือ part สามที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา เหนื่อยจังเลย มีทุก part อ่านี่ไง วันหนึ่ง อุ้ยดูก่อนก็ได้
Oh, thank God, this thing works.
โอ้ขอบคุณพระเจ้าสิ่งนี้อันนี้ใช้ได้
Dude, the brothers trapped me in the basement, man!
งานแล้ว เพื่อนไอพี่น้องมันนั้นมันดักฉันอยู่ในห้องใต้ดินอ่ะ
I managed to get away, but dude,
ฉันหนีไปแล้วแต่นาย
there's someone, no, something down here with me.
มีใครสักคนไม่ มีบางอย่างกำลังมา
Dude, I think it has the key.
เพื่อนแล้วฉันก็ คิดว่าฉันเป็นกุญแจนะ
You gotta help me, dude, and quick.
นายต้องช่วยฉันนะเพื่อนให้เร็วเลย
I don't know how much longer I can...
ฉันไม่รู้นะว่าฉันสามารถ
Wait,
เดี๋ยวเพื่อน
dude, we can talk about this.
เราคุยกันได้นะ ขนาดนั้นมึงยังรอดอีกเหรอ โอ้ยอุ้ย น้ำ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  หยำหยำเลยหยำหยำเย้ยโอ้ยกระฉุนมันเยอะโอ้ยกระฉุนเยอะเยอะเย้ยโอ้ยใช้งานใช้งานเอ่อ ใช้แล้วใช่ไหม โอ้ยกระสุนเยอะๆเลยโอ้ยหยอดไปเลยสองอัน เอากระสุนปืนพกมาก่อน โอเค เราไม่อยากกุญแจมาเปิด มีกล่องไหมคะมีกล่องไหม อันนี้เปียโนอุ้ยเล่นได้ ไม่ฉันไม่ควรฟังคำแนะนำของแม่ฉันควรที่จะ <laughs> เอาอะไรอ่ะคือเล่นไม่ดีเหรอ นี้ถูกล็อกโอเคไม่มีอะไรแล้ว กระสุนพอไหมเอ่ยไม่รู้ไปกันเถอะสโกโต เอาว่ะไฟฉายใช้ได้ละ อุ้ยไฟแดง เอาว่ะ โอ้โหเนื้อเยอะเลยแป๊บนึง ขอไปหาก่อนมีของไอ้ฟาร์มเพิ่มไหมครับ อุ้ย มา อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห ไปทางไหนก็ กว้างหมดเลย แต่ว่ารู้สึกว่าไฟฉายนี้จะดีเลย์นะ ไปได้ไหมโอเคถูกล็อกก็ดีละ อุ้ยกล้องก็ดูเครื่องเก่าดูเสียหายมาก โอ้โหเฮ้ย จอ จี้
Dude, we gotta stop meeting each other like this.
โอ้ยเพื่อน ในที่สุดก็มาเจอกันสักที
Something's walking around down here, man.
เออมีบางอย่างกำลังมา
And I only just managed to give him the slip.
เออแล้วนายอ่ะเออฉันเพิ่งจะทำได้แค่หลบหนีแต่ว่าเออ
Oh, dude,
เพื่อน
I saw it.
ฉันเห็นมา แล้ว
They've got the key to the garden down here.
พวกมันมีกุญแจที่สวนอยู่
I didn't see where they hid it,
ฉันไม่เห็นว่าพวก มันซ่อนมันไว้ที่ไหนและฉันก็ไม่คิดว่าจะหามันได้นะ
and I don't think I can find it.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่ใช่ด้วยมือ
Especially not with one hand.
นี้
But you can, man!
<laughs> ทำได้ โอ้ เพื่อนสัญญากับฉันได้ไหมว่านายจะไม่ไปจากที่นี่
Promise me that even if I don't get out of here, you'll make them both pay for what they've done, man.
แต่ทำให้ พวกมันต้องชดใช้กับสิ่งที่พวกมันทำแต่สัญญากับฉัน
You promise? Okay.
โอเค
Now let's go get that key.
โอ้ เดี๋ยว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 โอ้ย ตายค่ะแล้วครับ ชิบหายแล้วโอ้โหมาดิดกะโหลกโอ้โห ยทางตันไอ้เหี้ยไฟฉายไฟฉายโอ้ยไฟฉายโอ้ย ฉันต้องหาบางสิ่งบางอย่างอุ้ยอะไรนี่จะไม่ตื่นใช่ไหม โอเค เอ่อมันถูกเผาจนเป็นขี้เถ้าไปแล้วก็ เอ่อโอเค โอ้โหไฟฉายอย่างดีเลย อ่ามีอะไรไหม ไม่มีเหรอ วิมีทางลง ไปอีกวินี่เปิดเลย ศูนย์สวย แล้วก็แล้วก็ โอ้โหทางน้ำไม่เล่น โอ้โห ติดตรงไฟฉายนี่แหละแม่ง นี่เกินไปอ่ะดีเลยอ่ะ ฉันใส่อันใหม่ลงไปในอ่างเพื่อแช่แข็งหยิบออกมาจากตู้เย็นแล้วปลุกเขาขึ้นมา อะไรเหรอ นี่เหรอ อุ๊ย อุ้ยเฮียมันตื้อ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้มันจับหลังกูไอ้ชิบหายมันดึงเออเอ้ยเอ้ยเปิดเปิดเปิดทำเฮียอะไร อืมอืมอืมดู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 วิ่งให้ไววิ่งให้ไว วิ่งให้ไวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ตั้งสติตั้งสติ ตั้งสติก่อนโอเค โอ้โห มาไม่หยุดไม่หย่อนอืมไอ้ไม้ที่ไอ้ไม้ ไอ้ม้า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  โอ้โห จุกจุกจุกได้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 ก่อน จุกได้เล่นได้เล่นได้ต่อต่อต่อไปต่อไปต่อไป ต่อไปอุ้ย กูคืออีธานวินเทอร์ มึง มึง มึงแค่เนี้ยมึงไม่ได้แดกหรอกจริง กูนะ เก่งที่สุดละ อืม วิอย่าพึ่ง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 เบรกก่อน เฮ้ยมึงจะตายกูเมื่อไหร่เนี่ยกระสุนกูจะหมดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เอ้าเชี่ย อืม เฮ้ยชิบหายกระสุนจะหมดโอ้โหหน้าแดงแล้วนึง อ่า กินยาก่อน โอ้ กินยาไม่ทันไม่เลย โอ้โหชิบหาย แล้วกระสุนมันจะรีไปเนี่ย โอ้กระสุนหมดเลย เดี๋ยวเกมไม่มี save กระสุนให้หน่อย เวรแล้วโอ้โหดีนะมีเหรียญเก็บไว้ ยังไงเนี่ย แต่แต่คือมันเจ็บใช่ไหม ถ้ามันเจ็บนี่ผมยังรับได้นะ อ่า แต่ถ้ามันไม่เจ็บเนี่ยคือเราต้องคุยอะไรเกม โอ้แต่อยากได้ shotgun จริงว่ะ มันประโยชน์แน่ๆเลย เออ ก่อนอื่นเลยนะ ผมจะต้อง ผมจะต้องหา แขนใหม่ นี่ไงมันน่ากลัวมากพวกเขาทำอะไรอยู่ ไม่รู้ แต่ที่รู้คือกระสุนเราไม่มีแล้ว เพื่อน มีเสียงเสียง เสียงอยู่ใกล้มาก ต้องค่อยๆเดิน หาไอ้หมานั่นเดี๋ยวก็ไอ้หมานั่นเอาว่ากระสุนเพิ่มว่ะ วิเสียงมันเหมือนกันแล้วไหม อุ้ยมาจริงด้วย เชี่ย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  ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นอุ้ยผิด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  ชิบหายแล้วต้องเล่นห้องนี้ต้องเล่นห้องนี้ ต้องเล่นห้องนี้ โอ้โห ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโอ้ย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอืม เพราะว่า อุ้ยมันกัดโดนได้ไงวะ โอ้โหแขนแน่เลย อืม โอ้มันตายยาก ตายยากตายเย็นจริง เอ่อตายยากตายเย็นจริงเลย โอ้โหกินก่อนเลยครับเดี๋ยวหมูไม่สุก อ๋อ เพิบเพิบเพิบ อุ้ยกดโดนได้ไงวะอืม นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่าหัวใจ โอ้ย ไปก่อนเลยครับ ลูกค้า มีอะไรให้เราเล่นบ้างเอ่ย เอ๊ะ โอ้ยนี่ตายไปแล้ว เชี่ย เฮ้ยเจอครีม ครีม ครีมเอามาทำอะไร ทาหน้าได้ไหมอ่ะพี่ชายเอาพี่ชายอย่าเพิ่งพี่ชาย โอ้โหน้อง ตายแล้ว โอ้ย อย่างนี้ก็ต้องใช้ ครีมทาหน้า อ้าวใช้ไม่ได้อีก อ่า โคตรไร้สาครีมเลย ใช้คัตเตอร์แกะกล่องไม่เจอส้นแม่อะไรเลยอ้าวโหยกระสุนไรเฟิล แต่ไอ้บอมีบอมีปืนเด้อสู เอามาหาเฮ็ดหยัง โอ้ยมันมาแล้ว ไอเวนเอ้ยยิงไปร้อยกว่านัดก็ไม่ตาย เฮ้ยไอ้โห มีอะไรกดมีอะไรกดเดี๋ยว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 ขอขอขึ้นไปก่อนโอ้ติดตรงนี้ตลอดเลยงง เอ่อครีมครีมแขนผมบัก กินพายก่อน อุ้ยวางทำไมล่ะ เอา ใช้ด่วน โอเค ครีม ใช้สลัดตัดลูกสูบหรือตัดเชือก เฮ้ย เป็นไปได้นะ ไอของเนี้ยมันมีประโยชน์ นี่ปะ อะไรไม่ได้เหรอ นี่ นี่ไง นี่ไง โอ้โห โอ้โหหัวใจ ไอคนไร้หัวใจ เดี๋ยวแอ่งน้ำ <laughs> ยังไม่อยากลงเลยอะ น่า <laughs> น่ารังเกียจโอ้โห อย่ามาอย่ามาโอ้ย อุ้ยโดนได้ไงวะไม่เอ้ย ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน เจ็บชิบหาย โอ้ย แม่งเลย หมวก หมวกแก๊ปที่เต็มไปด้วยเลือด อ่าครีมครีม ใช้ ห้องเนี้ย ไม่ใช่ครีมปะ โอ้โหถูกล็อกแม่งเอ้ยอยากใช้มาก ทำไงดี อืม ขอใช้ยาก่อน โอ้โห ไม่เหลือแล้วอะ ทำไงดีวะ ยิงไปก็ไม่ตาย กระสุนก็ให้มาน้อย เวน เหมือนเกมอะไรสักเกมนึงที่เคยเล่น โอ้โหขอขึ้นก่อนแป๊บนึง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นมาได้จริงๆมันไม่ติดเล่นไอ้ทำเกม มึงจะทำดีเกินไปแล้ว มันไปหรือยังมันไปหรือยัง เอ อ้าว รีสปาวไปแล้ว โอเคครับ เปิดไฟ ต้องไปใส่ไหม อ่ะฮะ อ่าไม่ใช่เหรอ เอาหัวใจไปไว้อะไร จะหาอะไรใส่ใส่เคเบิล สีเขียวถูกปกคลุมด้วยการเจริญเติบโตที่แปลกประหลาด แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าใช้ทำอะไรได้ เออ อืมสงสัยเราต้องเป็น เกม stealth แล้วล่ะ การหายใจของเราให้ดีครับ จะพาทุกท่านเข้าสู่ การ stealth ของเกมนี้ ซึ่งมาถึงก็เตลแตกเลยครับ แหม อะไรมันจะบ้าบอขนาดนี้ครับ ป่าชิบ ไอ้นี่ก็เสือกโดนกัด หัวขาดไปอีก ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่อยากดู เอ๊ะแต่ตรงนี้มันไม่น่ามีอะไรรู้แล้วนะ กุญแจ ต้องหากุญแจล็อกเกอร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้ทางน้ำนั้นอยู่ไหนวะอุ้ยผมมึนวะ แม่ง เป็นเพราะไอ้นี่เลยไอ้ไฟแม่งหลอน ทางนี้โอ้ทางนี้ชัดเจน เราต้องลงใช่ไหมโอ้ยตกใจหมด เชี่ยอย่ามานะมึง ทางนี้จุกไม่ได้ด้วย ทำไงอะ ต้องไม่ใช่อะ เชี่ยโอ้โหตายห่าแล้วจะบอกลูกคู่อะ ชิปละ ชิปละ ลูกคู่อย่างนี้ ชิปละ ชิปหายชายครูด ดุ่มยอมยอมตายอืม อืมโอ้โหแม่งกัดแรง เชี่ยกัดโคตรแรง ขอขอเบิ้ลยาอุ้ยหน้าประตูเกินไปเปล่า ลึกลึกลึก เอ้า เดี๋ยวดิ แสดงว่าผมต้องฆ่าวัวใช่ไหม โอ้โหหน้ายังแดงอยู่เลย โอเค ฆ่าวัวฆ่าวัว เอ่อ วัวมันลุกแล้วนะ แล้ววัวมันหายไปไหน วัวจ๋า ถ้าฆ่าวัวตัวเดียวยังพอได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องฆ่าไอ้ม้าด้วยไม่ไหวว่ะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย อืม อืมอืมอืมฟันฟันฟัน ฟัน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  ฟันโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะ อะไรอ่ะ คือ คืออะไร คือ ชนะได้โดยการใช้แค่มีดว่างั้นโอ้โหโคตรเก่ง โอ้โห มาถึง กูคือกูไม่คิดถึงมึงไง มึงไม่ต้องตามกูมา เข้าใจปะ โอ้โหมึงกัดกูแน่เนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยคือใกล้ชิดเลยเนี่ย มึงกัดกูกูเจ็บ ปวดแสบกูทรมาน กูขึ้นไปแล้วกูไม่อยู่แล้วด้วยตรงนี้บอกเลย กูไม่อยู่ เพราะว่า กู จะไปเปิดเปิดตรงไหนวะ เออผมว่าเก็บไปดีกว่าล็อกก่อน ทำไมอ่ะ โอเคพอมาตรงนี้ปุ๊บผมเลี้ยว เลี้ยวมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ข้ามศพไอ้พิซซ่าแมนไป อ๋อได้ก่อนแล้วใส่เลย เปิด ได้แบตโอ้ my แบต แบตเตอรี่ แบตเตอรี่โอเคแบตเตอรี่มา โอ้โห ตกใจหมด ไปแล้วจ้า อุ้ยไม่ไหวเลย <laughs> อย่ามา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 ขอร้องอย่ามาร้อง นี่ได้แบตแล้วจ้ะ ปึ๊บ อ่า เอาละผ่าเลยมึง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มันมามันมา เดี๋ยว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  ขอผ้าก่อนขอผ้าก่อน โอเคโอเคได้กุญแจหวายได้กุญแจเลยเว้ยอุ้ยอุ้ยมึงโดนกู ลูกซองเอ้าเชี่ย อ้าแม่เอ้ยอู้เจ็บ เออเออเออ แม่งเอ้ยแม่งไปตายเอ้ย ไอ้เหี้ยเจ็บที่มา ชัดเจน ถ้าไม่ใช่ห้องนี้ก็ไม่ใช่ห้องโอ้โห ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครฉันก็เลยเช่นกัน กระสุน <laughs> กระสุน ไอ้ที่ตกอยู่เก็บได้ไหม หาย นี่ คลิปหนึ่ง โอเคหายแล้ว เก็บมาอีกหนึ่ง มีอะไรไหมเอามีกล่อง โอพาย เออพาย ไปแสดงฮอลลีวูดเอ้ยฮอสซี่ดูว่าแกทำอะไรได้ฉันเชื่อว่าเขาจะทำให้ แกคุ้มค่า มันถึงปืนเหรอ แน่นอน ถ้าปืนเนี่ยอยู่ในมือเราเนี่ย <laughs> คุ้มค่าแน่นอน มึงโดนกูแล้ว กูโดนมึงอ่ะจิบฉับจิบฉับมาหลายรอบละเปิดได้ไหมโอ้โหเปิดได้อีก เปิดสิ เอาว่า มาถึง ห้องเดิม แป๊บหนึ่ง ขึ้นมาด้านบนแล้วสินะ แล้วยังไงต่อเอ่ย เฮ้ย ผมเผลอทิ้งมันไปว่ะ ผมว่ามันจำเป็นต้องอุ๊ยตกใจหมดเลยเนี่ยไอ้แขนบักเนี่ยมันมันทำให้ผมโดนยึดไป เดี๋ยวผมทิ้งมันไว้ไหนวะ ชิบหายแล้วอ๋อเนี่ยเฮ้ยอะไรของหมอผู้รอดชีวิตช่างแม่งอันนี้ ปล่อยมันตุยไป กุญแจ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  โอเค ต่อไป อ่าวิ อุ้ยไม่เห็นได้ยังไงกันเนี่ยคุณลูกค้าครับ ทำไมคุณถึงไม่เห็นกันล่ะครับมีไหมนึกว่ามี อ่า ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ผมน่าจะรู้ไปหมดแล้วเฮ้ยหมดหรือเปล่าวะ ไม่จะไปรู้ หาดูให้หมด เราต้องจบเกมนี้ ไปเลยวันนี้ ตอนนี้ เพราะว่า ผมร้อนแล้ว แล้วผมร้อนเป็นอย่างมาก เอาว่าเอาอันนี้เปิดแล้วนี่หว่าลืม อันนี้มันที่เดิมนี่ เออ อย่าบอกนะว่าทางเดียวคือเราต้องจัดการไอ้ โห ว่าอะไร hitbox กูมาจากไหน ตายยังไงมึงก็ตาย เพราะว่าฉันน่ะมาแล้วยังไงล่ะ ไหนเช็คซิ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เออไม่น่ามีอะไรละ เนี่ยเราตายไปแค่ตัวเดียวเอง เราพลาดเนี่ยเออเราเอาเพิร์ฟออกมาไม่ทัน ไป ได้เวลาที่เราจะต้องไป จัดการ ไอ้หมาเวร เพราะว่าคริสน่ะ เขาสอนให้เราอะ ไอ้ก้อนหินได้ไงล่ะ วางเลย อันนี้ต้องเป็นต้องใช้อีกไหม เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้เดี๋ยวค่อยขึ้นมาแล้ว ไป ทีนี้ละมึง อุ้ย ที่เดิมที่เดิม มึงอ่ะจะต้องมีกุญแจในตัวเพราะว่ากูหาดูทั่วแล้วไอ้หมาเวร หืม ไม่มี ออกมาดิ ออกมาสิ อุ้ยกระสุนไรเฟิล เย็ดแค่ พร้อม พร้อมหยุดจานวิแกงใจไง ไหน มึงอยู่ไหน อันนี้ โอเคอ่านแล้ว มึงอยู่ไหน อันนี้ ไม่มีอะไร มึงอยู่ไหน อ๋อ กูจะฆ่ามึง มึงอยู่ไหน อ้าว อุ้ยเนี่ยอือหือมาแล้วจ้า พร้อมกับของใหม่อุ้ยเพลงมันโอ้โห เอาละเว้ย มา มา มาดิ มา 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 ร้องไป ร้องไปกูก็ไม่ช่วยมึง มึงร้องมา ร้องมา นี่ไง โอ้โหของใหญ่ยังอัดมึงไม่ ลงเหรอเนี่ย อือหือสตันไปดิ ตันเฮ้ยทางตันเฮ้ยเฮ้ย โดนกูโดนกู โดนกู โดนกูโอ้โห ยำ บลี เวน อุ้ยอะไร เฮ้ย เชี่ย ตกใจหมดน้อยยังไม่ไป โอ้โห หยุดเขาไม่ได้เลยครับคนนี้ อืมโอ้โห มือของเด็กส่งพิซซ่าโอ้ยน่าสงสารว่ะ ใครทำไรเองได้ตอนนี้ น่าปลดปล่อยเองแล้วนะ เอาละครับมาดูกันสิว่า part นี้ จะเป็น part สุดท้ายที่เราจะได้ออกไปหรือเปล่า เพราะว่า มัน มันเหลือแค่ประตูหน้าแล้วอะ โอ้แต่ถ้าต้องสู้ไอ้สองพี่น้องนั่นคือ นี่ก็ไม่จบอะ จริง มา อ้าวกดผิดอีกแล้ว ทุกครั้งกดผิดทุกครั้งเลย เอ๊ ใส่ก่อน แน่เกือบใส่ผิดอีก ไหนเช็คก่อน อุ้ย อย่าบอกนะว่า เราผ่านแล้ว ไม่ดิไม่เจอพี่น้องส่วนตัวนั้นเลย โอ้โหอย่างเท่ โคตรเท่อะ มีฉุบๆด้วย อมงคลเมเจอร์ <coughs> เดี๋ยวโดนหาว่าก็ เอาดำเนินต่อในบทในส่วน ยังไม่อัปมงคลเมเจอร์นี่มา The Butchery การฆ่าสัตว์ กำกับโดย Chubby Baby Seven เอาอันนี้ได้เล่นต่อไหม โอ้โหไม่เล่นต่อ โอ้ยแม่งเอ้ย โอ้โหแล้วเกมนี้แม่งไม่มี save ไง โอ้โห รู้ไหมว่าผมเนี่ยจะต้องเล่นแบบหลายครั้งอะเพื่อมาถึงตรงเนี้ย โคตร โคตรไม่ได้เลย Thank you for playing สรุปคือ ไม่เล่นต่อแล้ว อ่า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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ใกล้ถึงบทสุดท้ายแล้วผมสำหรับ อ่า The Butchery การฆ่าสัตว์โรงฆ่าสัตว์ อ่า บันหนึ่ง ไม่ไหวละ รอมานานละ จบแล้ว part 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 สอง คือมันคือมันแบบว่ามันรวบยอดแบบว่า part part หนึ่งไปเลยแบบจริงๆมันจะเป็นอันนี้มันคือ part สามแล้วถ้าเป็นในตัวเกมเพราะมันรวบยอดหนึ่งสองสามอะรวบกันแล้ว ใช่ คือผมมาเล่นหนึ่งกับสองรวมกันไปแล้วอันนี้คือ part สาม แต่ไม่เป็นไรเราเราลงเป็น part สองแล้วกัน ใช่ครับจบไปแล้วโอ้ย โอเคเลย ได้เล่นลูกซองด้วยอะ ฟินโอ้แล้วเพลงตอนท้ายอย่างมันโอ้ลุงงี้ ลุงงี้หาเก็บลูกซองก่อนดีกว่าโคตรเปลืองกระสุนอะ ไปครับ see you again นะผม until then จนถึงตอนนั้น บ๊ายบาย